กำลังพลแถว ตรง แสดงความเคารพผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร Konghra ตรงหน้า หัวหยัดยกหก ครับ กระผมร้อยตำรวจเอกสารวุฒิช่วยยันรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธร Konghra นำกำลังพลสถานีตำรวจภูธร Konghra มาเพื่อปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมจำนวนยอดห้าสิบนายครับ
ตอบโจทย์ตามหน่วยเหนือสั่งการและก็เกิดความสงบสุขกับพี่น้องประชาชนได้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วแต่ผมขอเปิดการปล่อยแถวระดมกวาดล้างขอให้ทุกคนที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถมีความสุขกับการทำงานมีความปลอดภัยกับการปฏิบัติหน้าที่เชิญครับ